มาดูแอมป์รีเซพเวอร์วินเทจหลังจากการตรวจซ่อมตรวจเช็คบูรณะเรียบร้อยแล้วนะครับ เอามาให้ดูนะครับผม PIONEER SX หกสามหก นะฮะตัวนี้ ตัวนี้ผลิตปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ นะครับ อายุ ห้าสิบ ปีแล้ว กำลังขับจะอยู่ที่ ยี่สิบห้า วัตต์บวก ยี่สิบห้า วัตต์ เป็นระบบ โอ ซี แอล น้ำหนักเครื่องนะครับจะอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสอง กิโลนะครับ เป็นแอมป์รีเซพเวอร์วินเทจอีกรุ่นหนึ่งที่ให้คุณภาพเสียงที่ดีนะฮะ ผมถ่ายคลิปเอาไว้ตั้งแต่ลูกค้าส่งเครื่องมานะครับ สภาพดูไม่จืดเลย อันนี้ผมทำความสะอาดเรียบร้อย ซ่อมเรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะครับ ตอนมานะครับ ไฟหน้าปัดไม่มีมาเลยนะครับ มืดตึ๊ดตือข้างในโทนถอดออกไปหมดนะครับ ไฟหน้าปัดไม่มีมา เครื่องนี้ผ่านช่างมานะครับ นี่นะครับคืออะไหล่ที่ซ่อมไปเปลี่ยนไปทั้งหมดเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับ เครื่องนี้ใช้เวลานานมากด้วยนะครับในการซ่อมนะครับ เพราะว่า อะไหล่ภาค tuner ก็หายากนิดนึงก็ พยายามหามาทำจนเสร็จเรียบร้อยรับได้ทุกอย่างตามปกติ volume ก็เปลี่ยนให้สายไฟก็เปลี่ยนให้ทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับนี่ผมจะให้ดูเลยนะครับว่า เป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ ตัวนี้ทำการตรวจซ่อมเรียบร้อยแล้วนะครับ พวกแจ็คสัญญาณต่างๆ ด้านหลังก็จัดการให้เรียบร้อย ระบบการรับผ้ารับสเตอริโอดีมากนะทะลุ muting ได้ทุกอย่างทำได้ทั้งหมด รับได้ทั้งหมด เอ เอ็ม และ เอฟ เอ็ม นะครับ ท่านใดมีเครื่องรุ่นนี้อยู่นะครับ เสียงดีนะครับ อย่าไปทิ้งนะครับ ซ่อมได้อยู่นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูด้านหลังที่ เปลี่ยนขั้วสัญญาณไปนะครับ นี่นะครับข้างหลังนะครับ แจ็คลำโพงมันแตกมันหักหมดนะครับ ผมก็เอาแจ็คทองมาใส่ให้นะครับขั้วนี้สามารถเล่น banana ด้วยนะครับ เล่นได้ด้วยนะครับ ก็ด้านหลังนี้พยายามเช็ดทำความสะอาดให้พวกแจ็คสัญญาณต่างๆ ทุกอย่างใช้ได้ทั้งหมดนะครับเสาอากาศเราก็ใส่ให้เรียบร้อยนะครับ ทุกอย่างนะครับเนี่ยฮะ เดี๋ยวจะให้ไปดูนะครับ ว่าภายในหลังจากการตรวจซ่อมตรวจเช็คเสร็จแล้วเป็นแบบไหนอย่างไร ตั้งแต่ขั้นตอนการตรวจซ่อมเลยนะครับผมมาดูแอมป์ Receiver Vintage PIONEER SX หกสามหก ลูกค้าส่งมาทำการตรวจซ่อมตรวจเช็คนะครับ สภาพภายในดูไม่จืดเลยนะครับ เห็นไหมผ่านช่างมานะครับ ต่อสายมาลิงตุงนางไปหมดเลยนะครับ นี่นะฮะไม่มีปัญหาครับ เราก็จัดการให้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ดูสภาพต่างๆนะครับไม่ต้อง recap ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เช็คดูนะครับว่าตรงไหนเป็นแบบไหนอย่างไรภาคขยายต่างๆ ต้องทำใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ภาครับนี่ แทบจะโอ้โหสุดยอดเลยนะฮะดูทีฮะด้าน ข้างด้านหลังต่างๆนะครับนี่ด้านหลังแถบลำโพงไปหมดแล้วนะครับ นี่ฮะขั้วของเสาอากาศไปหมดแล้วนะครับ ดูด้านล่างนะครับให้ดูด้านล่าง ด้านล่างนะครับ ด้านล่างก็ถือว่าพอสมควรนะครับ พอสมควรเลยนะต้องทำใหม่นะภาคปลีก็ต้องแก้ไขใหม่ทั้งหมดเลยนะครับถอดมาล้างใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ดูสภาพต่างๆนะครับ โอเคนะครับ เอามาให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะทำการตรวจซ่อมตรวจเช็คทั้งหมดเลยนะครับ ว่า เป็นแบบไหนอย่างไรนะครับทำได้อยู่แล้วนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ค่อยๆทำไปนะครับผมนะครับหลังจากการตรวจซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้จะเป็นชุดจ่ายไฟนะครับ recap ทั้งหมดนะครับ เปลี่ยนอะไรย้ำปิ้นทั้งหมดเลยนะครับ ภาค tuner นะครับ ก็ทำให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ เปลี่ยน cap ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ซ่อมภาครับทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้ภาคขยายนะครับ ก็เปลี่ยนทรานซิสเตอร์ทุกตัวนะครับ แล้วก็คอนเดนเซอร์ทุกอันนะครับ แต่ว่าจานบินเนี่ยยังเป็นของเดิมอยู่นะครับ จานบินเขาไม่เสียมานะครับ ยังใช้ได้อยู่ ก็ทำให้ทั้งหมดแล้วนะครับ และเดี๋ยวจะเก็บงานทำความสะอาดที่หลังนะครับ ตัวนี้อันนี้เอามาให้ดูก่อนนะครับ ว่าเราทำเสร็จเรียบร้อยอยู่ในขั้นตอนการทดสอบนะครับ ด้านล่างนะครับ ภาค pre นะครับ แล้วก็ภาค phono นะครับ เปลี่ยน C recap ให้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนทรานซิสเตอร์ให้ด้วยนะครับทำการย้ำปริ้นให้เรียบร้อยนะครับนี่ฮะด้านล่างนะครับ ชุดภาค preamp นะครับ เปลี่ยนทรานซิสเตอร์ทั้งหมดเลยนะครับ ใช้ทรานซิสเตอร์ของแท้นะครับ ญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็วัด gain ขยาย เอช เอฟ อี มาใส่ให้เรียบร้อยนะครับคอนเดนเซอร์ต่างๆ ก็ใช้เกรดดีๆเลยนะครับ เอลนานิชิคอนนะครับ มาใส่ให้นะครับอย่างดีนะครับนี่ฮะแล้วก็พวกวงจรของภาค tuner ก็แก้ไขให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ภาคขยายก็ปริ้นค่อนข้างที่จะช้ำเยอะเลยนะครับ อันนี้ผมก็จัดการทำให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ฮะก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะเก็บสายไฟและทำความสะอาดอีกทีหนึ่งอันนี้เอามาให้ดูก่อนนะครับว่าตรวจซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ ก็ประมาณนี้ส่วนสนิมตรงนี้มันขัดไม่ออกนะครับ ก็ปล่อยตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะค่อยๆนะครับ เอากระดาษทรายมาลูบๆออกนิดนึงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับนี่ฮะประมาณนี้เลยนะครับ เครื่องนี้มันสภาพมาแบบว่าสุดๆมากๆเลยนะครับ ก็สามารถทำกลับขึ้นมาได้ หลอดไฟก็ใส่ให้เรียบร้อยใส่หลอดวินเทจตามเดิมนะครับ เป็นหลอดฟิวนะฮะผมใส่ตามเดิมทุกอย่างนะครับ ไม่ใช่ไปดัดแปลงอะไรมากมายนะเอาตามเดิมเลยนะครับ เอาแบบเดิมๆนะครับ ทุกอย่างก็ยังใช้งานได้ดีอยู่ ภาครับ เอฟ เอ็ม ก็ทำงานได้ดีทั้ง เอ เอ็ม และ เอฟ เอ็ม ประมาณนี้นะครับ ผมการตรวจซ่อมตรวจเช็คนะครับ